ครับแล้ววันนี้นะฮะผมก็กำลังอยู่กับเวอร์ชันพิเศษของ Vespa ครับ กับ Vespa Primavera 150 I-Get ABS PIC NIC Edition นั่นเองนะฮะแน่นอนครับว่าเป็นคำว่า PIC NIC Edition นะฮะเราก็เลยจะมารีวิวกันแบบออก Trip ปิกนิกกันชิลๆสบายๆนะครับจะมาปิกนิกคนเดียวเนี่ยมันก็ดูจะเหงาไปหน่อยนะฮะดังนั้นผมเลยมีแขกรับเชิญพิเศษมาครับอ่ะนี่ไงมาพอดีนะครับ
สวัสดีครับผมแทนธรรมชาติเองนะฮะ มาทำภารกิจช่วยพี่กันนะฮะอาสาพาไปเที่ยว
การขี่รถเข้าป่านะครับเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยคนนี้เลยครับสำหรับประจำ MotocrossMagazine Channel ของเรานะครับ
เป็นไงบ้างครับเดินทางจากกรุงเทพกับเวสป้า
ก็ระหว่างทางนะครับก็ถือว่า Vespa Primavera 150 นะครับ I-Get ABS PIC NIC Edition คันนี้นะฮะถือว่ามีการเดินทางที่ตอบโจทย์นะครับมีสมรรถนะที่ดีเลยนะครับกับการเดินทางใส่ความพิเศษนะครับในส่วนของ PIC NIC Edition เข้าไปนั่นเองครับ
เมื่อวานเนี่ยเราไปรับรถที่ศูนย์เวสป้าเนี่ยขี่ในภายในเมืองเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะการใช้งานในเมืองเนี่ย
ใช่ครับ มันเป็นรถที่ขี่ในเมืองได้สะดวกสบายอยู่แล้วแหละว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างก็ตามนะถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในเมืองมากๆนะครับโดยเฉพาะพละกำลังเครื่องที่แบบบิดนิดเดียวมันก็มีมาเติมเติมเติมให้เรา
ใช่
เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับตรงนี้
แล้วก็มิติรถก็ควบคุมได้ง่ายนะครับผ่านการจราจรแบบติดขัดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยขี่กัน2คนเนี่ยมันมาก
ใช่มันพลิกรถง่ายมากๆเจอหลุมเจอบ่อก็ถือว่าซับแรงกระแทกในส่วนของการใช้งานในเมืองได้ดี
วันนี้ครับแทนธรรมชาติอาสาพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับไปปิกนิกกับคอนเซปต์รถแบบนี้เนี่ยที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับไปกันครับ
ไป ครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็ถึงแลนด์มาร์คจุดแรกของเรานะครับที่พี่แทนธรรมชาติเนี่ยพาผมมานะฮะนั่นก็คือที่ไหนครับพี่แทน
ที่นี่คือเขาหล่นครับจุดชมวิวทุ่งหญ้าสีทองนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่แอบซ่อนไว้นะครับในจังหวัดนครนายก
คนส่วนใหญ่มานครนายกเนี่ยไปถ่ายแต่หน้าเขื่อน
ใช่
ตรงนี้ใครอยากได้ feel นะครับอยู่ในป่ากลางหุบเขา
เป็นไงบ้างครับสำหรับเวสป้าในการเดินทาง
จากจุดเริ่มต้นเนี่ยแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นทางดำมีที่ทางขึ้นเขาตรงนี้นิดหน่อยที่มีหลุมบ่อนะครับขรุขระเล็กน้อยอย่างเงี้ยให้พอได้ feel นะครับก็ถือว่าสมรรถนะของเจ้า Vespa Primavera 150 I-Get ABS PIC NIC Edition ตัวนี้นะครับก็มีความตอบโจทย์นะฮะว่าจะเป็นการเดินทางไกลๆเนาะการเดินทางใกล้ๆเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย
สบาย
มีแรงเหลือมากๆนะเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยมันมีรอบที่ขึ้นมาง่ายมากการขี่ไต่ขึ้นเขามาเมื่อกี้นี่ถือว่าสบายมากๆเลยนะครับ
สำหรับการเดินทางวันนี้ความเร็วยืนพื้นที่เราทำได้นี่ก็ถือว่าโอเคนะกัน
ใครที่อยากขี่ชิวๆเนาะขี่สัก 80-90 ทำได้ง่ายๆมากๆหรือว่าจะบิดเพิ่มนะครับกดนิดเดียวขึ้นมาวิ่ง100 โอ้โห
ยิ่งวันนี้เราวิ่ง ทางที่แบบรถไม่เยอะมาก ซึ่ง top speed ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่การได้ลองหรือยัง
ที่เคยลองเนี่ยก็อยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อย่างผมก็อาจจะทำ top speed ไม่ได้เท่าพี่กันนะครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวผมที่มากกว่า อันนี้ก็ต้องอยู่ที่น้ำหนักตัวสัมภาระด้วยนะครับสำหรับ top speed แล้วสำหรับข้อมูลทางเทคนิคในส่วนของแรงม้าของเขาล่ะครับพี่กันเป็นยังไงบ้างคันนี้
ตัวเลขแรงม้านะครับแรงบิดที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับรถ 150 ซีซีนะฮะซึ่งมีพละกำลังมาให้ใช้เร็วมากๆนะครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 12.8 นิวตันเมตรนะครับที่ 6,500 รอบแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12.74 นะครับแรงม้านั่นเองนะฮะสำหรับรถในประเภทนี้นะครับในสไตล์สกูตเตอร์เนี่ยโดยเฉพาะ Vespa นะครับที่เป็นคลาสสิกสกูตเตอร์นะฮะสำหรับคนที่ชอบขี่ท่องเที่ยวนะครับชิลๆเดินทางสบายๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยดีมากๆตอบโจทย์มากๆเลย
อย่างระยะทางวันนี้ผมถือว่ามันตอบโจทย์นะไม่ไกลจากกรุงเทพเกินไป
ใช่ มันมีความครอบคลุมนะฮะอเนกประสงค์ในการใช้งานมากๆด้วยนั่นเองครับ
สำหรับการขึ้นมาที่เขาโดดนี้ทางค่อนข้างจะท้าทายอยู่นะผมว่าเป็นเส้นทางที่ผมว่าได้ทดสอบในส่วนของช่วงล่างได้ดีเลยแหละ
ระบบการสะเทือนของ Vespa ตัวนี้นะครับมีระบบการสะเทือนที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นระบบโช้คอัพไฮดรอลิกแขนเดี่ยวนะครับที่ทำงาน2ทิศทางเนาะแล้วก็มีระยะยุบนะครับอยู่ที่ 78 มิลลิเมตรด้านหลังนะครับก็เป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับปรับระดับได้สามารถปรับสปริง preload เนี่ยได้4ระดับและที่ระยะยุบนะครับ
ระดับได้ด้วยฮะ
70 มิลลิเมตรที่น่าสำคัญครับแล้วก็เป็นจุดเด่นนะครับอยู่ที่การเซตช่วงล่างมาให้มันมีการยุบแล้วก็การคลายเนี่ยที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะคำว่าตอบโจทย์ก็คือสังเกตพี่แทนขี่มาอาจจะรู้สึกได้ว่าพอเจอหลุมอะไรเล็กๆที่เราวิ่งลูดมาเนี่ยมันแทบจะไม่สะท้านขึ้นมาที่มือ
ใช่ใช่
หรือที่ตัวคนขับเลย
เพราะว่าเขา setting ในส่วนของค่า sag ของตัวโช้คเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลงตัวมากๆนะสำหรับผมเนี่ยน้ำหนักเยอะๆแบบนี้ขี่มาวันนี้ก็รู้สึกว่าเวสป้าคันนี้เนี่ยมีความนิ่มนวลมากๆเลย
ใช่ ถ้าตกหลุมแรงๆมันจะมีแบบก๊อก
เพราะว่าเขาสุดของเขาแล้วเขามาสุดของเขาแล้วใช่
กระแทกขึ้นมาใช่เพราะว่ามันหมดระยะยุบแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปกระแทกนะครับเราขี่แล้วก็สังเกตถนนทางนิดนึงเนี่ยตัวนี้โช้คอัพถือว่าดีมากๆในเรื่องการเข้าโค้งโช้คอัพตัวนี้นะฮะก็ยังให้การตอบสนองที่ดีด้วยแต่ว่าสกูตเตอร์นะครับคงไม่มีใครเอาไปลงโค้งโหดๆหรอก
ใช่
<laughs> ใช่
แต่ก็ทำได้นะผมก็กินนี้ผมขี่ก็เทโค้งไปก็ทำได้อยู่นะ
มีเทโค้งเลย
ใช่เพราะเมื่อกี้นี้ก็หูผมก็มีสะเก็ดหลุดๆออกมาอยู่นะฮะก็แบนเยอะไปหน่อย
นั่นแหละก็ถือว่ามันเป็นช่วงล่างที่เซตมาให้พอดีก็ตอบสนองต่อการใช้งานทั่วๆไปได้ดีมากๆแต่แค่อย่าไปลุยโหดๆมากเท่านั้นเอง
นี่ก็ถือว่าโหดนะเนี่ยวันนี้ <laughs> ใครก็เอาเวสป้ามาขี่ขึ้นเขากันเราทำครับ
ก็สำหรับระบบการสะเทือนนี้นะฮะที่ให้มาที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆครับอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับมันนิดนึงนะครับใครที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปมาที่มันเป็นโช้คอัพทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะมีความไม่คุ้นชินมีความแปลกใจเล็กน้อยครับแต่พอเราทำความคุ้นเคยกับมันได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงล่างนะครับเป็นการสะเทือนที่ work มากๆเลยครับ
และในส่วนถัดมาครับวันนี้ก็ได้ลองทดลองใช้หลายๆครั้งเนี่ยในส่วนของระบบเบรกเนี่ยระบบเบรกชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่กัน
คือก็ต้องชื่นชมครับสำหรับ Vespa นะครับที่ให้ระบบเบรกมาปลอดภัยนะครับแล้วก็ไว้ใจได้มากๆนะครับกับระบบเบรกหน้านะฮะที่เป็นปั๊มเบรกนะครับทำงานร่วมกับระบบ ABS นะฮะกับจานดิสเนี่ยขนาด 200 มิลลิเมตรครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นดรัมเบรกครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการเบรกที่อยู่มือเนาะตอบสนองแล้วก็เขาเรียกว่าสอดคล้องไปกับช่วงความเร็วกับลักษณะของเครื่องยนต์ที่เราใช้ใช่ครับ
อย่างสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นเนี่ยทางลูกรังแบบนี้ที่เราขี่ขึ้นมาเนี่ยจังหวะที่ต้องเบรกเนี่ยแล้วมี ABS ช่วยเนี่ยทำให้เกิดความปลอดภัยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมี ABS แล้วเนี่ยมีความปลอดภัยแน่นอนครับ
คุมได้อยู่มือหยุดรถได้อย่างอยู่มือมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับครึ่งทางแรกของเรา
ครับผม
นะเดี๋ยวต่อไปพี่แทนจะพาผมเดินทางไปที่จุดหมายนะครับที่เราจะไปตั้งแคมป์ปิกนิกกันน่ารักน่ารักนะฮะไปที่ไหนกันครับ
ยังไม่บอก
อ้าวยังไม่บอก
ครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับใช่ครับต้องไปรู้กันพร้อมกันที่นู่นนะฮะเดี๋ยวตามไปชมครับว่าเราจะไป
ผมแล้วไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นใช่ไหมโอเค
เที่ยวกันที่ไหน Head go 1 2 3 Head go ฮิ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 
และตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วครับนั่นก็คือที่ไหนครับพี่แทน
ด้านหลังของอ่างเก็บน้ำห้วยปรือครับผม
ซึ่งมันมีความพิเศษมากๆนะตรงนี้ปกติคนจะไม่ค่อยมากันใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นความลับนะครับที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับเพราะว่าถ้าเราผ่านพ้นนะฮะเส้นทางนี้ค่อนข้างยากลำบากนิดนึงเนี่ยเข้ามาด้านในเนี่ยก็เราก็จะเจอธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วก็วิวด้านหลังเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะกับภูเขากันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งเราถือว่ามันเป็นจุดมุ่งหมายที่เหมาะกับการมาปิกนิกของเราวันนี้ด้วยเพราะว่า
ใช่เพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอัน exclusive นะครับพาพี่กันมากับเวสป้าทั้งสองคันแบบนี้ด้วยนะฮะ
ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะเดินทางง่าย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Vespa Primavera 150 I-Get ABS PicNic Edition คันนี้นะฮะมีไฮไลท์ฟีเจอร์เด็ดๆอะไรกันบ้างนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความพิเศษจริงๆนะเราไม่ได้ขายของกันดื้อๆนะเพราะว่าโมเดลปกติเนี่ยไม่มีแบบนี้คุณจะต้องไปแต่งเพิ่มจุดเด่นๆเลยนะครับอย่างแรกก็คือเบาะหนังมันได้เบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนมานะฮะซึ่งจะมีกิมมิคเล็กๆครับพี่แทนเป็นธงเป็นธงอิตาลีใช่ก็คือน่ารักสวย
ใช่ใช่ ใช่ครับ เป็นธงอิตาลีใช่ไหมผมแอบเห็นอยู่ โอเคมากนุ่มมากวันนี้ขับมาก็ไม่มีปัญหาปวด
ปวดก้นไม่มี
ก้นโอเค
<laughs> สบายสบายใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพักเท้าครับสีน้ำตาลอ่อน
ครับผม ดีไซน์เก๋ๆ
รับ ใช่รับสีกันเลยนะฮะแล้วก็คิ้วครับขอบคิ้วนี้เป็นขอบคิ้วสีขาวใช่ได้มากับวงล้อสีขาวเช่นเดียวกันครับผม
อ๋อ โอ้โหเข้ากันสุดๆกันไปเลยนะฮะ
ตรงบางแต่ครับเป็นสีบอลให้ด้วยสังเกตดูเล็กๆไม่รู้พี่แทนได้ทันมองหรือเปล่านะฮะ
ได้แอบมองดูอยู่ครับเพราะว่าเป็นดีไซน์ที่แอบซ่อนทุกรายละเอียดจริงๆใส่ใจจริงๆครับสำหรับดีไซน์
รุ่นที่ผมขี่มาในวันนี้เนี่ยในส่วนของ PIC NIC EDITION นะฮะยังมีอุปกรณ์ตกแต่งมาเพิ่มให้อีกด้วยก็เป็นตะแกรงด้านหน้าครับแล้วก็ตะแกรงด้านหลังมีสายรัดมาให้พร้อมเลยเป็นหนังสีน้ำตาลอ่อนเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็พิเศษสุดๆเลยครับสำหรับ 1,000 คนแรกครับพี่แทนที่ไปกดนะครับรับคูปองใน Line @Vespa Thailand เนี่ยก็จะได้ของแต่งมาเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งครับฟรีๆเลยนะฮะก็คือเป็นชิวสั้นสีใสด้วยครับ
เรียกได้ว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะฮะจังหวะนี้
ก็ยังไม่หมดครับ
เขามีของพรีเมียมนะครับที่ ให้มาด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตะกร้านะครับ แล้วก็จะเป็น inner นะครับที่สามารถเก็บความเย็นได้นะครับเราสามารถ
เก็บความเย็นความร้อนได้เลย
ใส่น้ำแข็งใส่เครื่องดื่มลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าตะกร้าสานแบบนี้เนี่ยฝนตกขึ้นมาหรือการโดนน้ำจากท้องถนนเนี่ยทำให้เลอะเทอะหรือเปล่านะแต่เขาใส่ใจมากๆนะครับเขาก็ให้ในส่วนของผ้าคลุมนะครับที่สามารถกันน้ำกันฝนได้ด้วยนะครับ มาให้นะครับคลุมด้านนอกอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ให้มานั่นก็คือถุงผ้านะครับช่วงนี้ก็เข้ากับช่วงที่เขาต้องให้พกถุงกันไปซื้อของด้วยนะฮะและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ให้มานะครับก็เป็นในส่วนของกระติกน้ำนะครับเก็บความร้อนและความเย็นนะฮะและสุดท้ายนะครับก็เป็นผ้าใบนะครับที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นผ้าใบอย่างดีหนานุ่มมากๆเลยนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับพี่กัน
ใช่ ใหญ่ทีเดียวนั่ง2คนเหลือๆ
ก็นี่ก็คือชุดเซตนะครับของ Edition Picnic นะครับ
มูลค่านะไม่ใช่น้อยๆนะครับตัวนี้
เฮ้ย
24,600 บาทนะครับที่พี่แทนไล่ไม้ฟังทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยใช่
โห ไม่น่าเชื่อ เฮ้ยไม่ได้ไม่น่าเชื่อไม่ได้ <laughs> ต้องเชื่อ
<laughs>
โหต้องบอกว่าถือว่า
ต้องเชื่อสิครับต้องเชื่อ
โอเคเป็นชุดที่พรีเมียมจริงนะครับผมไม่รู้เลยนะครับว่าราคาขนาดนี้เนี่ยใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มค่านะครับผมว่าถือว่าใช้งานจริงได้เลยนะฮะแล้วคือวันนี้เขามากับผมได้โดยที่แบบยังอยู่บนหลังรถกับผมมาได้ทั้งตลอดทางนี่ก็ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะ
ใช่คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็คือมีความพร้อมในการเดินทางปิกนิก
เข้ามากับเราไกลมากเหมือนกันนะเป็น100 โลเหมือนกันนะพี่กันครับแล้วสำหรับ
ใช่
PIC NIC EDITION เนี่ยเขามีมาให้กี่สีครับ
สีไฮไลท์นะครับสวยงามมากๆด้านหลังเลยที่พี่แทนขี่มานั่นเองนะครับก็คือ
อ๋อคันที่ผมขี่นี่เอง
สี Green Relax นะครับสีเทาตัวนี้ด้านหลังนะครับเป็น Grey Material แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสีครับนั่นคือสีขาวครับ White Innocenta ครับ
วันนี้ผมได้ขี่ก็รู้สึกว่าโดดเด่นมากนะครับ
แล้วก็นอกจากความสวยงามนะฮะของพรีเมียมที่มีมาให้แล้วนะครับลูกค้าใหม่ Vespa นะครับที่ออก Vespa เนี่ยยังได้ของพิเศษเข้าไปอีกหนึ่งต่อนั่นก็คือชุด Welcome Kit นั่นเองครับซึ่ง Welcome Kit นะฮะก็จะมีกล่องเหล็กอเนกประสงค์มีซองพรบกันน้ำนะครับสติ๊กเกอร์
อ๋อ
Welcome Set แล้วก็พวงกุญแจแถมไปให้อีกหนึ่งชุด
คุ้มแล้วคุ้มอีก
ใช่คือได้ไม่รู้จะได้ยังไงแล้วนะฮะอย่างเจ้า Vespa Primavera 150 I-Get ABS PicNic Edition ตัวนี้นะฮะก็มีราคาครับอยู่ที่ 139,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งราคานี้นะครับเป็นราคา on the road price ครับพี่แทนก็คือจ่ายทีเดียวพร้อมวิ่งลงถนนได้เลยนะฮะราคานี้นะครับรวมภาษีมูลค่าเพิ่มจดทะเบียนพรบนะครับประกันรถประกันรถหายจ่ายปุ๊บวิ่งบนถนนได้เลย
เรียกว่าคุ้มแล้วคุ้มอีกคุ้มแบบว้าวๆเลยนะฮะพรีเมียมสุดๆ
ใช่ครับ รถดีๆแบบนี้นะฮะลงตัวในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าการขับขี่เดินทางสั้นๆนะฮะเดินทางท่องเที่ยวแบบเราในวันนี้นะฮะลุยทั้งทางดินทั้งฝุ่นเล็กน้อย
โอ้โห ทุกขีดจำกัดจริงๆ
ครบรถนะฮะใครที่เห็นพี่แทนมักจะออกมา test รถ Enduro นะครับ
<laughs>
วันนี้ก็คือ Vespa สามารถเดินทางพาเราถึงจุดนี้ได้ใครที่สนใจนะฮะก็สามารถ
ผมครับ ผมสนใจครับ
พี่แทนสนใจใช่ไหมฮะ
ครับผม
สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับที่ Line @vespathailand นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสนใจรุ่นไหนอะไรอย่างไรอยากลองรถนะครับทักไปได้เลยที่สำคัญครับช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะครับ
โอ้
Vespa ครับพิเศษครับมีบริการส่งฟรีถึงบ้านด้วยฮะ
โหนี่ผมนอนอยู่บ้านตีพุงเปาะแปะแล้วก็มีคนทักมาคุยว่าจะรับรถวันไหนยังไงได้เลย
ติ้งพี่แทนครับรถมาส่งครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับจุดนี้
สบายมากๆไม่รู้จะอำนวยความสะดวกยังไงละ
นี่ก็คือถ้าคนมาส่งสามารถเอาออกไปขี่ Trip ให้เราแล้วเรานอนอยู่บ้านได้ด้วยนี่ผมจะยิ่งชอบมากเลยนะครับแบบว่าเราสั่งจองรถแล้วเราไม่อยากออก Trip แต่เราออกไม่ได้โควิดแล้วให้เขาเอารถเราไปออก Trip ถ่ายรูปให้เราอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะอ๋อ
ผมว่าท่านนี้ตัดทิ้งดีไหมฮะ <laughs>
ไม่ได้เหรอครับ โอเคครับ
ครับผมก็เราเดินทางกันประมาณตั้งแต่ช่วงสายๆเนาะตั้งแต่แดดแรงๆเลยตอนนี้ก็แดดร่มลมตกนะฮะเย็นแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าปิกนิกมันอยู่แค่ในเมืองไปสวนสาธารณะใกล้ๆคำว่าปิกนิกเนี่ยมันคือการออกมาพักผ่อนสบายๆ
ใช่ครับ
outdoor ในวันหยุดดังนั้นมันไม่จำกัดหรอกครับว่ามันต้องอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองอย่าลืมครับ
ใช่
Vespa Primavera 150 I-Get ABS PicNic Edition ฮะตอบโจทย์ไม่ว่าคุณจะปิกนิกในเมืองหรือนอกเมืองเดินทางแบบนี้นะฮะก็หลายร้อยโลเหมือนกันเนาะถือว่าเป็นรถที่มีความตอบโจทย์นะฮะใครที่สนใจก็ลองเก็บไปพิจารณากันดูก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แทนธรรมชาติมากๆเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทาง Vespa นะครับที่ให้โอกาสนะครับผมได้มาลองทดสอบเจ้า Vespa Premium คันนี้นะฮะและต้องบอกเลยว่าเขาขี่สบายนะครับเหมือนพาคุณยายไปตลาดเลยผมจะบอกให้เยี่ยมจริง
คอนเซปต์พี่เขาแหละครับ
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
เรา bye bye คุณผู้ชมกันดีกว่า
ครับผมแต่วันนี้ครับก็ทำแก้วน้ำหมดครับเย้เจอกันใหม่ครับ
นะครับ บ๊ายบาย
แล้วก็นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจทีมงาน Motocross Magazine ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ